สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Life Lifestyle ที่ดีเพื่อการใช้ชีวิตที่ Healthy
หลักๆของการใช้ยาคุมนะคะ คือเราทำให้ ไข่เนี่ยที่จะตกทุกเดือนทุกเดือนของผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถที่จะไปฝังตัวได้รวมถึงแม้กระทั่งแบบว่าไม่ทำให้แบบว่าเกิดการตกไข่ในระยะที่มันพร้อมที่จะท้อง
อืม อืม
สิวหน้ามัน ขนดกกินยาคุมแล้วอ้วนค่ะเภสัชคุณหมอคะหนูไม่อยากได้ยาคุมที่กินแล้วจะอ้วนนะคำถามแรกเลยที่พวกพี่จะถามคือแล้วเป็นคนกินเยอะหรือเปล่า
อืม
<laughs> เดินเข้ามาถือข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงมาขอยาคุมที่ไม่อ้วนค่ะ อย่างเงี้ยมันก็ต้องพิจารณานิดนึงเนาะ ทางโปรเจสตินนี่คือ
อืม
ที่จะเกี่ยวกับเรื่องของสิวใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ค่าเอสโตรเจนนี่แหละที่เกี่ยวกับเรื่องของอ้วน